สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่ง ที่โคกหนองนาอำเภอบุณฑริก ตอนสะพานไม้ไผ่ ทำไปปรับไป สะพานไม้ไผ่เราทำกว้าง เมตรสิบเซน ราวจับ หกสิบเซนติเมตร แปลงนี้พิกัด บ้านม่วงงาม ตำบลหนองสโนอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี ทำสะพานไม้ไผ่ข้ามคลองไส้ไก่ โคกหนองนาในพื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งงาน เราทำเป็น โคก ทั้งหมดสี่โคก ขุดคลองไส้ไก่รอบๆแล้วทำสะพานไม้ไผ่ข้าม คลอง ทำไปปรับไปไม่ต้องคิดมาก ผักสวนครัวรั้วกินได้ เราก็ทำไว้นะครับ ส่วนหน่อไม้เราก็จะปลูกรอบๆรั้ว และบริเวณ หลังบ้าน เราก็มีพอได้กินพอได้แบ่ง ครับผม ตามมาครับตามมาครับ ผลผลิตจากไร่ เหลือกินเหลือแบ่งเราก็ทำหน่อไม้อัดถุงและหน่อไม้ดองเก็บไว้ ในบ้านไร่นะครับนะครับ กับอีกหนึ่งกิจกรรม ในบ้านไร่เรือนอลิสา โฮมสเตย์ กับชาโลเล่ลูกผสม
หวาน
พร้อมแกะ ลูกผสมสายพันธุ์ ไวท์ด็อปเปอร์ และเป็ดไล่ทุ่งสามสายพันธุ์ มีปากน้ำ มีนครปฐม บางปะกง ทั้งสามสายพันธุ์เรานำมาเลี้ยงไว้ในบ้านไร่เรือนอลิสาเป็นกิจกรรม พร้อมจะขอต่อยอด สู่เกษตรเชิงท่องเที่ยว ทำไปปรับไป ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดมาก